Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste still drive me crazy.
Good morning Good morning จากเชียงใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา
8:20 เราจะพาทุกคนออกไป One day trip เชียงใหม่กัน ซึ่ง
สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือดอยสุเทพ แต่เนื่องจากว่า plan is no plan เราจะไปกันยังไง แล้วหลังจากไปดอยสุเทพแล้วจะไปไหนต่อ ก็ไปไต่เอาดาบหน้าจ้า <laughs> นั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกแก๊ปเพื่อไปที่ท่ารถช้างเผือกก่อน แล้วก็อาจจะหารถแดงขึ้นไปที่ดอยสุเทพอีกที นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
ไปขนส่งช้างเผือกใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าจะไปดอยสุเทพนี่ขึ้นรถที่ขนส่งช้างเผือกได้ใช่ป่ะคะ มันมีรถพาไปTidDoiป่ะคะ
ไม่มีครับ
อ้าว
เราต้องไปแถวหน้ามชครับ เป็นรถคิว เป็นคิวขึ้นดอยสุเทพโดยเฉพาะเลยครับ เชื่อผมผมเป็นไกด์มาก่อน
หนูเปลี่ยนไปมชตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
สำหรับคนที่สนใจจะขึ้นดอยสุเทพนะคะ ก็อย่าลืมว่าขนส่งช้างเผือกไม่มีคิวรถนะจ๊ะ ไปหน้ามชค่ะ ไปโลด
ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คิวรอรถดอยสุเทพแล้วนะคะ ที่หน้ามชนะ ตอนแรกที่เราว่าเราจะไปสถานีขนส่งช้างเผือก พอขึ้นรถแก๊ปมาแล้วพี่แก๊ปบอกว่าที่ขนส่งช้างเผือกไม่มีรถขึ้นไปดอยสุเทพนะ ยังไงก็ต้องมาที่นี่ เราก็เลย
จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็มาที่นี่นะคะ
นี่ก็จะเป็นค่าบริการค่าเหมาไปทั้งดอยสุเทพตำหนักภูพิง บ้านแม้ว แล้วก็ไปดูซากุระเนี่ย ทั้งหมดจะราคา 400 บาท แล้วก็ทั้งขึ้นทั้งลงนะ ก็ประมาณ 5 คนพี่เขาบอกว่าประมาณ 5 คนรถถึงจะออกได้ เราต้องนั่งรอ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีมาสัก 4-5 คนอย่างเงี้ย
ก็ออกได้
One hour later.
จากที่เรารอแล้วรออีกก็ยังไม่มีคนมานะคะ สุดท้ายเราก็เลยจำเป็นจะต้องโบกรถ
หนูนั่งหน้าให้
โชคดีที่เจอคุณน้าเขาจะไปทางเดียวกับเราพอดี ก็เลยชวนเราขึ้นรถไปด้วยกันเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Danke Danke ตอนนี้เรามาอยู่กันที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปชมวัดข้างในดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาเดินเล่นที่ตลาดข้างล่าง Oh my god ภูกระดึงยังพิชิตได้ ก็แค่บันไดดอยสุเทพปะ
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนความสูง 1,046 เมตร จากระดับน้ำทะเล เชื่อว่าถูกสร้างโดยกษัตริย์ล้านนาองค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย ภายในประดับตกแต่งด้วยศิลปะของล้านนาโบราณ ซึ่งทางวัดจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 5:30 ถึง 2 ทุ่มค่ะ
เราขึ้นมาถึงที่ข้างบนวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิว ดูทะเลหมอกน่าจะไม่มีละ น่าจะเป็น PM 2.5 แทน เมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ตอนนี้เรามาเดินที่ตลาด มีของขายเยอะมาก สตรอเบอรี่ลูกโคตรใหญ่ แล้วก็มีเสื้อผ้า ของ handmade ค่ะ ก็จะขายอยู่ที่นี่หมดเลย รวมถึงของฝากด้วย ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินชมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะ มีร้านอาหารด้วย ตอนนี้เรามานั่งรอรถนะคะกำลังจะหาคนหารขึ้นไปที่ดอยปุย ก็คือเรามาคนเดียวมันก็เลยลำบากนิดนึง เพราะว่า ไม่มีคนหารด้วยรถแดงต้องรอคนเต็มถึงจะขึ้นไปได้นะคะ ไม่งั้นก็ต้องเหมา แต่ถ้าเหมาก็จะ
May I ask where you go?
I'm going to Dolphin Village.
Oh, right.
And you?
Only one?
Yes.
Me, I'm planning to go to that place and also to see the sakura tree.
Mm. Okay.
Yeah.
You can have for more?
Yeah.
Yeah.
Do we wanna visit here?
Yes, but I want to go there too.
Yeah, me too.
Ah, we can.
Yeah, we have the same place.
ถ้าไปดอยปุยด้วยแล้วก็ไปไอขุนช้างเคี่ยนด้วยเนี่ย
ก็เอางี้เงินเอาคนละ400แล้วนะไปตามราคาแต่เขาแวะดอยปุย
They say it's like three places, 400 baht
Okay.
round trip. You okay with that, right?
Yeah.
So yeah, we can go now.
Okay.
We don't need to wait anymore. Yeah, so let's go.
Okay.
ขึ้นเลยใช่ปะคะ Like we wait for a long time. Yeah, we didn't ask each other.
Yeah. Yeah, almost 20 minutes. I was waiting here.
So you came here alone?
Yes. I have one more week
Oh,
alone.
to stay here.
Solo trip, yeah.
Wow, me too. Solo trip here.
Slowly kisses passing by.
Nice to meet you too, Sam. French? Oh, you from French? French in Paris. Oh, really? That's my dream place.
Still drive me crazy.
Hey.
My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the wind.
Bonjour. So now we are in Chiangmai.
Yeah.
Now we are going to like see the
Thai Sakura.
Thai sakura. That's right.
ขุนช้างเคี่ยนหรือสถานีวิจัยเกษตรเนี่ยเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวเชียงใหม่ในหน้าหนาวเลยนะคะ เพราะว่าดอกซากุระหรือต้นพญาเสือโคร่งจะบานสวยชมพูทั้งแถบเลย ใครอยากหาทำ feel เกาหลีญี่ปุ่นพลาดไม่ได้เลย
I don't think this is Thailand. It's like <laughs> more like Korean or Japan. The weather is also good. เราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ที่มันจะดูไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยที่สุด
เห็น location ดีๆแบบเนี้ยที่นี่เขาก็มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ แถมยังมีบ้านพักด้วย ถ้าใครสนใจแนะนำให้จองล่วงหน้าอย่างน้อย1เดือนนะ เพราะว่าคิวแน่นมาก
Thank you. Yeah. Oh my god, this angle is so good.
Wow.
Yes.
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านม้งที่ดอยปุยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ดูเงียบเหงามากเลย
It's beautiful.
Yeah, it's beautiful.
It is.
วันนี้เราซื้อบัตรกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูสวนดอกไม้ตรงนั้น That's what I told you. There's some traditional dress.
Oh yeah.
Yeah, we can wear that.
Okay.
ก็เดี๋ยวเราน่าจะไปใส่ชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปกันที่ Yeah, it's 50 baht.
50 บาท โอเค
Yeah, 50.
สีแดงนี่เป็นม้งสมัยโบราณเนาะ
สีดำม้งสมัยโบราณอ๋อสีแดงนี่คืออะไรอ่ะเจ้า
ก็
แต่งงานแม่นกอ
ไม่ใช่แบบที่เป็นใส่เล่นๆถ้าสียาวๆนี่เป็นม้งสมัยไว้ลงนี้กระโปรงยาวๆนี่เป็นสมัยใหม่นี่นะ
อ่า Which one you like?
I don't know. <laughs>
Pink? I think pink is look good on you.
Pink is better. Okay.
I will go with the black one because
นี่เหรอ
it's a traditional one. ก็คิดว่าน่าจะเอาอันนี้น่ารักป่ะแซมมี่ก็คือได้สีชมพูไปแล้วนะคะ Pretty. Wow. <laughs> Wow. สวย <laughs> Let's go. ตรงนี้ Is that good?
Yes.
It's our friends. Hi.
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 Yeah,
Nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah,
We are waiting there.
Oh, for the bus.
Then
Yeah. And then I asked her whether she would like to go in the same place with me so we can share like the same bus.
yeah.
So
You speak French too, or?
no, I'm not. I'm Thai people.
Okay.
Yeah.
Okay.
Thank you for the beer though. Thank you for the beer. Nice to meet you. มีคนเดินจีบ ก็ขอ IG กันแล้วจ้า Okay, so we will leave it here.
Because of you, you know?
Sammy asked me to sit here.
Oh my god. <laughs>
It's really good. Yeah.
เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ตำหนักภูพิงต่อก็ ขอบคุณค่ะ
Slowly kisses
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Bonjour.
the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet.
For me, I think like I need some time to be alone.
Yes,
But not all the time. Yeah.
Not all the time.
I'm a social people. Like, I love to going out with people, like being around with my friends, my colleagues. But then when you came alone, you fly alone, you around with strangers. You just get to it. You get to it.
You can do what you want alone.
Yeah.
You not to do
No need to wait.
Yeah, exactly.
Oh, that's good. เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันที่บ้านตรงนั้นนะคะ มันเป็นจุดที่ไม่เหมือนอยู่ประเทศไทย ซึ่งนั่นแหละคือ point ของเรา This is so cute. You wanna take picture here? พี่คะนี่ต้นอะไรอะคะ ดอกลำโพง
ตำหนักภูพิงจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งจนถึง 3 โมงครึ่งนะคะ ค่าเข้าชมจะอยู่ที่ 20 บาท ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะ 50 บาทค่ะ
อันนี้คือลาเวนเดอร์หรือเปล่าทุกคน Can I smell them? No. It's nothing. But
It looks like
it's gross. You got <laughs> I got a hair. So now we are heading back to our car.
Yes.
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือกาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสเดี๋ยวจะไปซื้อของฝากค่ะพอดีแซมมี่ชวนไปที่กาดหลวงก็เลย เดี๋ยวจะไปกับนาง
It seems like they're like almost closed. เรามาถึงกันช้านะทุกคน ใน Google Map เขียนว่าตลาดปิด 6 โมง ตอนนี้ก็
ประมาณ5 โมงเดี๋ยวจะลองไปดูว่ายังมีอะไรขายอยู่บ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่ร้านก็จะทยอยปิดกันแล้วแหละค่ะ
My mom would love this. มีขนมของแห้งผลไม้ Yeah, this tastes so good. รถด่วน Yeah, I love this. แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของแห้งแล้วก็ขนม แล้วก็ไส้อั่ว แคบหมูนะคะ So now we got a lot of stuff. Sammy got her dry strawberry. ตอนนี้เราออกจากตลาดวโรรสแล้วนะคะ พร้อมกับของฝากเต็มมือ
หลังจากที่เรากลับจากตลาดวโรรสนะคะ ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วก็นัดมาเจอกันเพื่อทานข้าวเย็นอีกทีตอน
สวัสดีค่ะ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
จริงเนาะ เดี๋ยวนั่งรอก่อนตรงนี้เลยค่ะ
Do you want a cocktail maybe?
Yeah, cocktail. That would be good. Oh my god. You seem so happy.
Ah, this was the Singapore.
Oh yeah.
We also did that.
Wow. Yeah.
<laughs> No, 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 no.
มาเทนเดอร์มาแล้วครับ
อ๋อได้ค่ะ Bartender is coming.
The bartender is here? Okay.
Dubai PCR test.
Cheers. Yeah, alright.
So good.
Like you didn't expect to meet me, right?
No, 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 no. I didn't expect because there is no one here.
Yeah.
It was so quiet and
Yeah, I talked to the driver
yeah,
that whether there's somebody waiting for me to like share the car with, and he said there's one girl like right there, and it's you sitting alone, and you are on your phone, and I'm sitting beside you for like more than 30 minutes,
yeah, yeah, yeah.
and then I decided to say
Okay.
hi. Are you coming alone?
Yeah, but you know what? I was thinking about I will ask that girl. Maybe she I don't know where she's going. I have to ask that girl.
You act and
Yeah, and you did it. Oh my God! At the same,
then we just like not only sharing the car, but we travel together.
yeah, exactly.
Yeah.
And that's so cool. I'm so glad to. <laughs>
Some journey can only be traveled alone, but doesn't mean you have to be alone. You will meet some stranger who might become your friend, and a friend that become family. A world is big. Don't wait for someone to take your hand. Just go. Explore the world. This journey, it just begin. ยินดีที่ได้รู้จักเชียงใหม่ ไว้เรามาบังเอิญเจอกันอีกนะ